ปัญหาที่อินฟลูหรือใครก็ตามที่ออกกล้องเจอหลักๆ2 topic รูปหน้ากับหนังหน้า
ครับ
ตั้งกล้องถ่ายเองไม่เท่าไหร่
อืม
เรายังไปตุงหน้าได้แต่ถ้าเราไปเช่นวันนี้กล้องคนอื่น
ไปตรงได้
เราจะไปบอกเขาว่าพี่ช่วยบีบหน้าให้หนูได้ไหมคะ
ยาก
มันก็ไม่ได้
อย่างเช่นที่เรามาวันนี้ <laughs> กองก็จะไม่ตุงให้เรา
ถูก ใช่ คือเราแต่งตาแต่งจมูกแต่งปากแต่งได้
อาครับ
แต่เราแต่งโครงหน้าเราแต่งไม่ได้
อา
บางทีเราขายของให้ลูกค้าเนาะจับโฟกัส product เสร็จพอดึงออกมาอ้าวเอฟเฟกต์ไม่ติด
ใช่ product เขาเป็นตรงใช่ไหมคะ เขาเข้าใกล้หน้าปุ๊บ เฮ้ย product กลม
product เว้า
product โค้งอย่างเงี้ย
<laughs> ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครไม่อยากโป๊ะแบบเนี้ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วล่ะที่ควรจะมาใช้เรื่องของ aesthetic เข้ามาช่วย
สวัสดีครับเพื่อนๆผมหมอตังมะพรนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่รายการขึ้นเตียงกับหมอ Presented by Teoxane นะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็จะมี topic ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเหมือน session พิเศษนะครับที่คิดขึ้นมาเลยนะครับเราจะเป็น session ที่ชื่อว่า INFLU Beauty Meetup ครับเรื่องสวยถามให้รู้ตอบให้ชัด ซึ่งเพื่อนๆครับสำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับคุณหมอเราวันนี้ไม่ธรรมดาและสนุกมากแน่ๆนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับหมอเคนแล้วก็น้องตู่SOUNDTISS สวัสดีครับ
ครับ
Yes โอ้โห ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งกับหมอเคนแล้วก็น้องตู่เนี่ยที่จริงเรา เจอผ่านงานกันมาเยอะแต่วันนี้ได้นั่งคุย่กันแบบตัวเป็นๆใกล้ๆก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช ใช่ค่ะ เกรงมาก
เพราะกลัวโดนคุมเกมเหมือนกันครับตอนนี้
ว้าย คุมทุกพื้นที่
ใช่ครับแต่วันนี้ดีใจที่เราได้มาเจอกันเพราะว่านี่ใกล้คริสต์มาสแล้วนะก็ถือ่ว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็
ใช
Merry Christmas นะครับคนดูทุกท่านด้วยที่อยู่กันตอนนี้นะฮะนี่จะเป็นของขวัญส่งท้ายปีที่เราอยากจะมอบให้จริงๆคือมาชวนกันพูดเกี่ยวกับเรื่องความงามนั่นเองเนาะวันนี้ฮะหมอเคนน้องตู่มาเจอกันเนี่ยโอ้โหทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวท็อปของแต่ละด้านอยู่แล้วเป็นคุณหมออินฟลูเอนเซอร์อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหตัวท็อปของ beauty blogger หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นผลงานมีเพลงด้วย
มีเป็นนักร้องด้วยเป็นทุกอย่าง
เป็นนักร้องด้วย ใช่ตอนแรกพี่กะว่าเฮ้ยอยากจะให้รายการนี้มาสอนเราเต้นด้วย
<laughs> อ๋อ เอาเลยไหมคะ คุมเกม
เดี๋ยวคุมเกมตอนหลังดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราจะมาให้น้องตู่ครับมาเปิดใจเพราะว่าวันนี้พี่มีคุณหมอพี่หมอเคนเนี่ยเขาจะมาตอบทุกข้อสงสัย
ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นสาย influ หรือว่า beauty makeup อะไรต่างๆนานานะครับก็เลยอยากจะเริ่มแบบนี้ดีกว่าว่า น้องตู่ เราอยู่ในวงการนี้แน่นอนเราต้องอยู่กับเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วใช่ไหมการแต่งหน้าหรือว่าการทำหน้าคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากัน
ครับ คือจริงๆแต่งหน้ามันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทำอยู่แล้วแต่การทำหน้ามันทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้น <laughs> ถูก
อืม ถูกต้อง
คือเอาจริงๆเมื่อก่อนอะตู่ไม่เคยแบบ คือตอนเนี้ยอายุ 27 ใช่ไหมคะ คือเริ่มฉีดหน้าตอนประมาณแบบว่า 24 อะไรแบบเนี้ย
อุ้ยถือว่าไม่ได้เข้ามานานนะฮะคือเพิ่งเริ่ม
ใช่ ใช่ คือเราดูซีรีส์เกาหลี
ทำ
อืม
แล้วเราคือแต่คือตู่เป็นคนที่เกิดมาหน้าเรียวมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตจริงเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอเราไปดูซีรีส์อะแล้วนางเอกเขาหน้ากรึบมากเขาหน้าแบบหน้าเล็กแล้วเราอยากแต่งหน้าเหมือนเขาเราก็เลยไปฉีดหน้าเลย
ก็เลยเริ่มด้วยอะไรตอนนั้น
เริ่มด้วยโบท็อกกับ fat ค่ะใช
หัตถการพื้นฐาน
่ ถูกแล้วพอเราไปฉีดปุ๊บเฮ้ยหน้าเรามันเรียวได้อีกนี่นา
คืออยากเรียวมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก
ใช่คือแบบด้วยความที่เราต้องออกกล้องค่ะพอเราออกกล้องปุ๊บอะพอหน้ามันเล็กอะไรอย่างเงี้ยพอออกกล้องแล้วมันพอดี
ครับ อ่า
อืม
แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายไปหมดคืออย่างเช่นแบบถ้าเราตั้งกล้องถ่ายเองไม่เท่าไหร่
อืม
เรายังไปตุงหน้าได้
อ่าไปตรงได้
แต่ถ้าเราไปเช่นวันนี้กล้องคนอื่นเราจะไปบอกเขาว่าพี่ช่วยบีบหน้าให้หนูได้ไหมคะ
อืม ยาก
มันก็ไม่ได้
อย่างเช่นที่เรามาวันนี้ <laughs> กองก็จะไม่ตุงให้เรา
ถูก ใช
เอาแล้วนี่เลนเขาถ่ายเป็นเลนส์วายนะฮะ
่
<laughs> เห็นปะ
หน้าหนูเรียวอยู่นะคะวันนี้
คือ
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
คือเดี๋ยวนี้มันง่ายหมายถึงว่า
ได้อยู่
อ่า
เด็กเด็กสมัยนี้มันง่ายเนาะโปรแกรมสมัยก่อนเราแต่งได้แค่รูปแต่เดี๋ยวนี้คลิปก็แต่งได้
ใช่
อ่า
ใช่แล้วแบบบางทีแบบว่าคนทักแบบผอมลงเลยเราไม่กล้าบอกว่า
เออ
<laughs> คือคลิปก็บีบได้ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้
ถ้างั้น
ขอถามเลยดีกว่าว่าสำหรับน้องตู่ที่เป็นอินฟลู
ค่ะ
แล้วก็ต้องเจอเพื่อนๆในวงการอะไรเยอะแยะมากมายปกติแล้วเนี่ยปัญหาที่ทุกคนเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามหรือว่าบนใบหน้าของเรามันมักจะมีอะไรบ้างลองปรึกษาได้เลยวันนี้เป็นเหมือนแบบ
อืม
personal consultant เลย
อืม โอ้ยแล้วได้
เออ
consult ฟรีเลยเหรอคะวันนี้
ใช่
consult ฟรี
ใช่ครับ
<laughs> คือจริงๆตู่ว่าปัญหาที่ตู่สังเกตจากทุกคนนะน่าจะเป็นเรื่องกรอบหน้า
อืม
แบบชัดสุดอย่างที่บอกว่าเวลาออกกล้องอะไรเงี้ยแล้วมันแบบเราไม่สามารถควบคุมได้อย่างเช่นแบบเราสวยฝั่งนี้แต่วันนี้กล้องจับเราฝั่งนี้
ครับ
อืม
อืม
จะให้เรามานั่งอย่างนี้
ก็ไม่
อ่า
ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะใช้เรื่องกรอบหน้าเรื่องโครงหน้าแล้วก็เรื่องริ้วรอยเรื่องใต้ตรงใต้ตาอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบเราต้องไปถ่ายงานข้างนอกเราไม่สามารถพก
ได้ อ่า อืม
reflect ใต้คางตลอดเวลาได้ว่าแบบให้หน้ามัน bright อะไรเงี้ย
ครับ
บางทีแบบถ้าสมมติว่าไฟมันตกข้างบนเช่นเราไปออกแดดไฟตกข้างบนปุ๊บอ่ะเห็นรอยเห็นนู่นเห็นนี่แหละซึ่งจริงๆตัวมันก็เป็นธรรมชาติแต่
อืม
อืม
ว่ามนุษย์คนเราไม่เคยพอใจกับตัวเองอยู่แล้ว
ไม่พอใจเป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
ใช่
ถ้าสรุปให้ฟังแบบง่ายๆเนาะปัญหาที่อินฟลูหรือใครก็ตามที่ออกกล้องเจอหลักๆ2 topic อันดับแรกคือรูปหน้า
อืม
ใช่
รูปหน้าก็จะเป็นเรื่องของโครงหน้าเรื่องจุดบกพร่องอะไรก็แล้วแต่อันดับ2คือเรื่องงานผิวหรือถ้าเอาภาษาบ้านๆคือหนังหน้า
อืม
อ่ะแยกเป็น2อันรูปหน้ากับหนังหน้า
ครับ
ซึ่งความง่ายของเดี๋ยวนี้คือโปรแกรมใช้ CapCut
ใช่
CapCut มันตุงได้
สมมติ 100
ใช่ปรับ smooth ปรับแล้วแต่มันก็จะมีปัญหาเช่นบางทีเราขายของให้ลูกค้าเนาะจับโฟกัส product เสร็จพอดึงออกมาอ้าวหน้าเราเอฟเฟกต์ไม่ติด
ใช่ แล้วคือ
ก็จะโป๊ะ
product เขาเป็นตรงใช่ไหมคะเขาเข้าใกล้หน้าปุ๊บเฮ้ย product กลม
product กลมได้ product
อ๋อฮะ
product โค้งอย่างเงี้ย
เว้า ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครไม่อยากโป๊ะแบบเนี้ยก็ต้องมาถือว่าเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วล่ะที่ควรจะมาใช้เรื่องของ aesthetic เข้ามาช่วยอ่ะอย่างไปเรื่องของรูปหน้าเดี๋ยวนี้มันก็มีเยอะมากนะมันจะเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์โปรแกรมโบท็อกโปรแกรมอะไรที่มันช่วย contour ปรับโครงสร้างโครงหน้าของเราได้ส่วนเรื่องหนังหน้าก็มีอีกเหมือนกันเดี๋ยวนี้มันก็มีพวกตัวที่ช่วยฉีดบำรุงผิวของเราไอ้เรื่องหนังหน้าเป็นเรื่องสำคัญบางทีเราปรับ
อืม
smooth ใน CapCut เยอะเกินอ่ะ โครงหน้าเรากลืนไปหมดเลยอะจมูก่ตาปากคือหน้าแบนไม่เหลือมิติ
ใช
contour ที่ปัดมาแต่ถ้าเราทำให้เรามีผิวหน้าที่มันดีจริงๆอะเราก็จะลง
อืม
makeup กลบได้อะไม่งั้นบางทีไปกลบคอนซีลเลอร์ปุ๊บ
อืม
crack อีก
ใช
โป๊ะกว่าเดิม
่
ก็เลยเป็นปัญหาที่ influ จะเจอบ่อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยอยากถามว่าอันเนี้ย เวลาพี่ก็ที่จริงอะพี่ก็ถือว่าเป็น influ คนหนึ่งนะฮะ
อยู่แล้ว
เราก็สงสัยมานานเหมือนกันว่าน้องตู่หรือเพื่อนๆก็เจอเหมือนกันไหมคือถ้าเราอะดูแลหน้าให้มากขึ้นทำหัตถการทาง aesthetic มากขึ้นมันจะแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นอันนี้เรื่องจริงไหมและจุดไหนอะเป็นจุดสำคัญว่าถ้าทำตรงนี้จะแต่งตรงนี้ได้ง่ายขึ้น
confirm เลยว่าจริงค่ะ <laughs> ใช่จริงเพราะ
จริงไหม จริงเนาะ
อย่างประสบการณ์น้องตู่เป็นไง
ว่า คือจริงๆแล้วตอนก่อนหน้านี้ค่ะตู่เป็นคนที่มีปัญหามีสิวมีรอยสิวอะไรเงี้ย
อืม
มาตลอดทั้งชีวิตแล้วก็รักษามาเรื่อยๆแต่ว่าเป็นคนที่แบบงานเยอะแล้วเราก็จะติดขี้เกียจไปคลินิกอะไรเงี้ยเราก็ทาครีมไปซึ่งครีมมันก็ช่วยระดับหนึ่งแต่ว่าคือด้วยความที่เราตู่มีเพื่อนคนนึงทำงานในคลินิก
อืม ครับ อืม
แล้วหน้ามันใสมาก
<laughs>
หน้าเนียนหน้าแบบคือด้วยความทำงานที่คลินิกอะ
อ่า
ว่างๆมันก็จับมาเลเซอร์อะไรอย่างเงี้
อ
มัน
ย
ืม
มันใกล้มือใกล้หมอสุดๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีเพื่อนเป็นไอดอลละ
ใกล้หมออืม อ่า
ไหนลองดูซิขยันเข้าคลินิกหลังจากนั้นก็เลยอ่ะเข้าเดือนละครั้ง
ครับ
ไปรักษาผิวหน้า
อืม เยอะกว่านี้ที่เป็น
เป็นไงฮะเออ
จริงเหรอคะอันนี้คือเยอะใช่ไหม
นี่ <laughs> ถือว่าดีละต้องบอกว่าถือว่าดีแล้ว
อ๋อโอเค ใช่เพราะว่าตู่ก็แบบโอเคงั้นเราขยันไปทุกเดือนเลยละกัน
ดีแล้วดีแล้ว อืม
สรุป สิวมันหายจริงค่ะ
ครับ
พวกสิวพวกแบบว่ารอยดำอะไรเงี้ยคือมันหายแล้วมันก็ดีขึ้นแล้วมันก็ทำให้ขั้นตอนการแต่งหน้ามันง่ายขึ้น
ครับ
อืม
แต่งหน้าก็ติดขึ้นอะไรเงี้ยผิวหน้าก็ละเอียดขึ้น
อืม
ก็รู้สึกว่าทำไมไม่ขยันเข้าตั้งนานแล้ว
อืม
คือทำแล้วมันใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช
ปั่ญหาจริงๆปัญหาไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าหรือหนังหน้าอะไรที่เราคุยกันอะ makeup มันทำได้ skincare มันทำได้แต่มันต้องทำทุกวันและมันใช้เวลาเยอะแต่พอเราเข้าคลินิกอะยอมเสียเวลาแบบบางที2ชั่วโมง3ชั่วโมงอะ
ครับ
มันแก้ได้เร็วกว่าผิวเราดีอะเราก็ไม่ต้องมานั่งเตรียมผิวเยอะก่อนแต่งหน้าถูก
ใช
อืมครับ
ไหม่ครับ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องกรอบหน้าไม่ชัดงั้นก็จิ้มไปเลย
อืม
สร้างมันขึ้นมาเลยถึงเวลาก็ไม่ต้องปัด contour อะไรเยอะมากละมันก็
ใช่ใช่
อ่า
save เวลาไปได้
อ่าหรือว่าของตังเนี่ยจะมีปัญหาคือของพี่จะเป็นเรื่องใต้ตา
อืม อืม
อืม
ใช่ครับคือถ้าสมมติลบออกเนี่ยนะฮะโบเลยนะฮะดังนั้นแบบ เราก็เข้าใจจริงๆว่ามันต้องมีการเติมมีสารเติมเต็มอะไรในการช่วยเหมือนกันเนาะเพื่อให้แต่งหน้าปุ๊บมันเร็วมากขึ้นอีก
ครับ ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่จะไปเติมนะช่างแต่งหน้าเนี่ยจะต้องทำใต้ตาเนี่ยโหนานมาก20 นาทีลงไม่รู้กี่ชั้นเหมือนกันฮะ
อืม
คือลงสีแดงกบก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้า
ลงคอนซีลเลอร์ต่อ
ใช่ถ้าล้างออกมาเนี่ยอาจจะเอาพวกแบบเครื่องสำอางนะไปทำหัวแหวนได้ต่อ คือมันน่าจะหนามาก
<laughs>
นะฮะดังนั้นแปลว่า makeup กับ aesthetic ก็ต้องไปควบคู่กันเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องเดียวกัน
เออครับ
เป็น
อืม
อืม
เรื่องเดียวกันอย่างตัวเคนฉีดเวลามีลูกค้ามีคนไข้เข้ามาปรึกษาเรามักจะล้อไปกับเรื่องของการแต่งหน้านะครับถ้าเราเข้าใจว่าหน้าแบบนี้ปกติแต่งยังไงมันจะฉีดให้เขา ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นดีกว่าต้องบอกอย่างนี้
ครับ เออแล้วถามหมอเคนเลยเวลาเขาจะ consult
อืม
เขาจะบอกด้วยไหมว่าเฮ้ยขอทำจุดเนี้ยเป็นพิเศษเพื่ออยากให้แต่งหน้าง่ายขึ้นมีเคสแบบนี้ไหม
มีบ้าง
แบบให้เราช่วยออกแบบให้หน่อยอะไรแบบนี้ถูกไหมฮะ
อาๆใช่ๆมีครับมีคือบางทีคนเข้ามาทำ
อา
aesthetic อันดับแรกคือเป็นปัญหาก่อนเป็นปัญหาเสร็จเราแก้ปัญหาเสร็จแล้วจะไป step ถัดไปว่าทำให้มันสวยขึ้น
อืม อืม ครับ อา
ทำให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเราก็ต้องมานั่งดีไซน์ให้เขาว่าเฮ้ยหน้าเขาอะไปปรับแบบนี้แล้วจะดูโอเคขึ้นแต่งง่ายขึ้น
อืม อืม อา
ก็เป็นเรื่องของลายเส้นในการวาดออกมา
โอ้แปลว่ามันก็แต่ละคนก็จะมีแบบฉบับที่
concern ต่างกัน
อืมโอเคทีเนี้ยเรื่องราวของ Influ การแต่งหน้าหรือว่าการไปทำ aesthetic มันคู่กันอยู่แล้วแต่มันมีอีกหนึ่งวงการนะสิที่น้องตู่เนี่ยเขาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะเขาเนี่ยแต่งหน้าสวยอยู่แล้วนะฮะ
อืม
แต่บางทีพี่งงทำไมหน้าน้องตู่ถึงเหมือนศิลปินดาราหลายๆคน
<laughs>
หนังเรื่องไหนมาภาพยนตร์ซีรีส์น้องตู่เขาจะเหมือนเขาเรียกว่าเป็นคอสเพย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไกลๆเนาะเออเหมือน่แต่งตามแล้วเหมือนมากอ่ะ
ใช ขอบคุณค่ะ
อืม
ใช่ครับ อยากถามว่าจุดเนี้ยมันจะต้องมีการไปทำ
<laughs>
aesthetic อะไรเพิ่มไหมหรือว่าเดี๋ยวไปถามในมุมมองหมอเคนก็ได้เนาะว่า
อืม
คนที่เขาอยู่ในวงการคอสเพย์เขาจะทำอะไรได้เพิ่มบ้างอะไรแบบนี้เอาน้องตู่ก่อนกันแล้วกัน
ก็อย่างที่บอกแหละว่าจริงๆที่เริ่มฉีดหน้าเพราะว่าจะแต่งหน้าตามซีรีส์
อื
อ่า
คนหนึ่งที่เรา
ม
ครับ
ชอบเขามากแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆหน้าเรามันก็ได้อยู่นะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะเนี่ยแต่หน้าเรามันต้องกรึบกว่านี้แล้วก็ไปฉีดหน้าให้เหมือนเขา
<chuckles>
อ่า
ค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะส่วนหนึ่งที่ทำให้ตู่แต่งหน้าคล้ายคนอื่นเยอะอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะว่าตู่เลือก <laughs> เลือกตัวละครที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะไปใกล้เคียงคนนี้
อ่า
อืม
ได้อย่างเช่นบางคนที่เราดูแล้วเราชอบมากนะแต่แต่งยังไงก็ไม่เหมือนแน่นอนเพราะว่าโครงหน้าเราไม่เหมือนเช่นแบบเราเป็น
อืม ฮะ อืม
อืมๆ
คนหน้ายาวใช่ไหมคะแต่ถ้าแบบสมมตินางเอกคนนั้นอ่ะเขาเป็นคนหน้ากลมอ่ะ
อ่า
มันจบละคือแต่งยังไงก็ไม่เหมือนคือเราแต่งตาแต่งจมูกแต่งปากแต่ง
อา
อ่า
ได้แต่เราแต่งโครงหน้าเราแต่งไม่ได้
ฮะ อ่า
มันก็ยากอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเราไปฉีดให้มันบวมขึ้นมาเลยดีกว่า
คือมันก็เอ๊ะ
ลงทุนเกิน
เราก็ลงทุนเกิน
<laughs> อ่า
<laughs>
เราก็ฉีดโบท็อกมาขนาดนี้แล้วเราจะเอากลับมามันก็คงจะ
อ่า <laughs>
เออ
ยากอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่แต่ว่านั่นแหละคือด้วยความที่ตู่เป็นคนแบบตาเล็กจมูกเล็กปากเล็กอ่ะมันก็เลยทำให้ตู่เปลี่ยนโครงหน้าตัวเองได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า ขนาดเขาเรียกว่าไม่ใช่แค่ดารา
อืม
ตัวละครในอนิเมะเอาหมดแล้ว
ใช
แต่งหมด
นะฮะอย่างโทมิเอะเนาะน้องตู่ยังแต่งได้เลย
่
แสดงว่าการแต่งคอสเพลย์ก็ต้องเลือก
ครับ
character ที่เราพอจะไปได้ถูกไหมครับอืม
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าแบบเป็นพวกตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะค่อนข้างเลือกง่ายกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเราดูอนิเมะอ่ะเขาจะวาดตัวละครโครงหน้าอยู่ไม่กี่โครงหน้าหรอก
อืม อ่า
ใช่ถ้าเป็นตัวเด่นอะ
อืม
ยังไงก็ต้องหน้าเรียวหน้า
อ่า
อื
V shape อะไรอย่างเงี้
ครับ
อๆๆ
ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ตู่ค่อนข้างที่จะเลือกตัวละครง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบตู่ไปแต่งเป็นตัวละครผู้ชายอ่ะปัญหาก็คือตัวละครผู้ชายเขาจะกรามชัดมาก
อืม อืม
อืม
แล้วหนูอ่ะไม่มีกรามเหลือแล้ว
ไม่มีการ
อ่า
แต่เป็นคนไม่มีกรามใช่
เดฟหมด
ครับ
แล้วคือจริงๆอาจจะบอกว่าตู่เป็นคนที่อยากมีกรามมากมาทั้งชีวิต
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่สงสัยมากเราสามารถสร้างกรามได้ไหมคะเพราะว่าจริงๆอ่ะตู่ชอบแบบชอบคนที่กรามตรงเนี้ยชัด
อ่า อืม
แต่ตู่เกิดมาไม่เคยมีกรามเลย
สร้างกรามได้ไหม
ไม่เคย เอออยากรู้อ่ะ
สร้างกรามไม่ได้แต่สร้างแสงและเงาให้เหมือนกับมีกรามได้
อ่า
แต่จะเป็นปัญหาถ้าเท่าที่ฟังจากน้องตู่เล่าให้ฟังเนี่ยคือการที่เราจะแต่งไปเป็นใครอ่ะมันต้องมีโครงหน้าที่มัน
ครับ
พอจะไปได้
อา
ทีเนี้ยปัญหาของเขาคือการ
อืม
trans ไปเลยอ่ะข้าม
ใช
อืม่
เพศ
อืม
หญิงไปชายอันนี้จะยากละเพราะว่าเวลาเราดูเรื่องรูปหน้ากันเป็นหลักเนาะ
ครับ
มันจะแบ่งเป็น2ฝั่งคือฝั่งที่มันเป็น masculine เลยคือฝั่งผู้ชายกรอบหน้าชัดสันกรามชัดโหนกแก้ม
อืม
cheekbone ชัดกับฝั่งที่เป็น feminine คือฝั่งผู้หญิงต้องมีความละมุนความมนเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะยากในการเปลี่ยนจากความมนไปเป็นความ sharp แบบผู้ชายหรือจะเปลี่ยนจากความ sharp ไปเป็นความมนแบบผู้หญิงถ้าจะเลือกถ้าถามหมอนะว่าถ้าอยากใจรักตรงนี้ต้องอยู่ประมาณตรงกลางมนก็ต้องไม่มนมากจนเกินไป
อืม
ชัดก็ต้องไม่ชัดมากจนเกินไปมันจะได้ทำให้เราสามารถไปได้ทั้งซ้ายไปได้ทั้งขวา
อา คือ
ตรงเนี้ย product สำคัญ
อา
บางที product ที่มันสร้างกรอบหน้าได้ชัดอะชัดจริงแต่ชัดแล้วเป็นเส้นเลยเห็นแข็งมากเนี้ย
อืมๆ
ไม่ได้ละอยู่จะสวิตช์ไปมนยากแต่ถ้าเราไปเลือก product ที่มันมีความแบบยืดหยุ่นได้มีความ dynamic ยิ้มแล้วมีความ smooth ความอะไรมันก็จะทำให้เราพอข้ามไปได้เหมือนกันกับอีกอันนึงที่เมื่อกี้น้องตู่บอกก็คือน้องตู่รู้สึกว่าหน้าเราแบบปากนิดตานิด
อืม
แล้วก็คางนิดจมูกนิดอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าโดยปกติคนเราเนี่ยจุดเด่นคือถ้าเอาแบบว่าดูปุ๊บจำได้เลยมันจะมีอยู่หนึ่งอันอะอย่างของน้องตู่ถ้าเป็นหมอดูหมอว่าตาสวย
อืม อา
จำตาได้วันนี้ถ้ามองกล้องปุ๊บหันหลังให้ถามว่า
ครับ อืมๆ
จำอะไรคนคนนี้ได้คือตาการที่ตาเนี่ยมันเด่นมากๆมันทำให้เราจุดจำเราคือตาพอเราสวิตช์ไปเป็นตัวละครอื่นอ่ะมันจะดึง character เดิมออกไม่ได้
อา
แต่อันนี้เขาอาจจะมีเรื่องของ makeup เทคนิค
ครับ
มาช่วยแต่ถ้าในคนปกติทั่วไปหรือคนที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ยังอยากมี character ตัวเองอยู่สมมุติว่าถ้าวันนี้ตาเด่นนะทำจมูกได้แต่อย่าให้จมูกเด่นกว่าตา
อืม
ทำปากได้แต่อย่าให้ปากเด่นกว่าตาไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบเธอสวยฉันสวยแล้วมันแย่งกันไปหมดมันไม่เหลือ character
อ๋อใช่ตู่เคยเจอคนที่แบบแยกสัดส่วนหน้าออกมาสวยหมดเลยตาสวยจมูกสวยปากสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมีคนเอามาเทียบแบบเป็นคอนเทนต์เลยนะว่าแบบเฮ้ยคนเนี้ยตาสวยจมูกสวยปากสวยมากแต่ว่าพอโดยรวมแล้วอ่ะก็มีความแบบเอ๊ะก็ยังไม่สุดกับอีกคนนึงที่จริงๆแล้วตาไม่ได้เป๊ะมากจมูกไม่ได้เป๊ะมากปากไม่ได้เป๊ะมากแต่พอโดยรวมแล้วมันดูเข้ากันไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อืม ใช่ อืม ใช่มันดูกลมกล่อมดูไปด้วยกันหรือ
เออใช่มันต้องกลมกล่อม
ใช่หรือถ้าจะให้เด่นให้เด่นอย่างเดียวไปเลยเช่นบางคนคือปากเด่นมาเลยอะแต่คนจำได้
อืม อา
อันเนี้ยถ้าเป็นหมอหมอดูตาเด่นตาสวยก็เลยเป็นปัญหาว่าบางทีแล้วข้ามไป
ครับ
character นู้นนี้มากไม่ได้เพราะตาเรามันเป็นจุดจำของเรา
อืม
แต่ถือว่าดีนะครับเพราะสุดท้ายเราต้องนี่ไงออกเพลงอะไรคนก็จะต้องจำเราไง
ครับจะได้คุมเกมได้
ใช่
คุมเกมค่ะ
ใช่อืม
โอเคโอเคน้องตู่ถามนิดนึงครับไหนๆเราก็ได้เจอกันแล้วแล้วก็ได้เจอกับปรมาจารย์ด้านการแบบแต่งหน้าเปลี่ยนแปลงตัวเองพี่ก็อยากลงรูปที่ทำให้คนแบบกรี๊ดได้แบบเนี้ยมีแบบเป็นแสนๆวิวแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
ล้านล้าน
ล้านด้วย
ล้านนี้
ถ้าพี่เนี่ยได้รับโอกาสคอสเพย์น้องตู่ลองพิจารณาหน้าตรงหน้าตา
ครับ
พี่จะแต่งเป็นอะไรดีฮะ จะได้ปรึกษาคุณหมอเคนวันนี้ด้วยเลย
ตัวนี้เลยทุกคนรู้จักแน่นอนโคนัน
อ่า อ่า
ใส่แว่นด้วยเป็นไง
อ่าได้
โอเค คืออันนี้เป็นโคนัน แต่ถ้าถอดนี่ก็คูโดชินิจิ โอเคเอาคุณหมอเคนครับ
เออ
ผมอยากจะเป็นโคนันน่ะ
ขอดูรูปโคนันอีกทีหนึ่ง
โคนันอ่ะก็คือ
โคนันมันเด็กไม่ใช่เหรอ
เออ เนี่ยแหละ
โอ้โห อันดับแรกกรอบหน้าก่อน
ครับ
การ์ตูนญี่ปุ่นเขาจะมาด้วยกรอบหน้าชัดๆคางแหลมๆเนาะแต่คางแหลมแบบเนี้ยในชีวิตจริงจะดูหลอกแต่ถ้าอยากจะเป็นได้เนี่ยได้แล้วพี่ตังได้ละ
อ่า เนี่ยฮะ
แล้วก็ใช้ตัวฟิลเลอร์แต่ว่าต้องใช้รุ่นที่มันไม่แข็งไม่หลอกมากจนเกินไป
อ่าฮะ หมายถึงว่าฟิลเลอร์ทำอะไรฮะ กรอบหน้าอ่าโอเคอ่า
กรอบหน้าก่อนอันดับแรก แล้วก็เติมคางอีกถ้าจะแบบโคนันนะเติมคางไปอีกหนึ่งสุดท้ายคือโคนันต้องไม่มีร่องอะไรบนหน้าเลย
อืม อ่าฮะ ร่องน้ำหมากของผมมันชัดเกินไป
ร่องแก้มใช่ต้องฉีดช่วง
<laughs> โอเค
mid face หน่อยยกขึ้นมาหน่อย
โอเค อ่
อืม
พอมันยกขึ้นมาพวกแก้มที่มันคล้อยเนี่ยมันจะถูก support ขึ้นมา
า ครับ อ่า
เรื่องรูปหน้าเนี่ยปรับด้วยประมาณนี้กำลังไหวต่อไปนี่
โอ้
smooth 100เรื่องงานผิ
<laughs>
อ่า
วดีอยู่แล้วแต่
ครับ
ต้อง 100%
ต้อง100% จริง
เติมฟิลเลอร์งานผิวเข้าไปอีกให้ผิวมันฟูมัน
ครับ
glow มันเด้งไม่ว่าจะไปเนี่ยสายสืบจะไปคดี
อ๋ออ่าฮะ ถูกต้อง
หน้าก็ต้อง glow ต้องเด้ง
อืม
อ่า
ก็ใช้เป็นกลุ่มฟิลเลอร์งานผิวได้
ครับ
แค่นี้
แค่นี้ก็เยอะนะฮะผมยิงยาสลบใส่ตัวเองเลยได้ไหม <laughs> โอเค
<laughs>
สามารถเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาทำโปรเจกต์เนี้ยนะ วันหนึ่งมาแต่งหน้าพี่หน่อยนะ
ได้เลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะ approve โดยหมอเคนอีกที
ได้
ได้
ว่าเหมือนโคนันหรือยัง แล้วพี่จะเอาไปอัดรายการเวรชนะสูตร
โอ้
โดยเป็นโคนันจริง ๆ ดีไหม
ได้เลย
นะ โอเคครับ
เออ
หรือว่าให้เป็นแบบฉีดก่อนปรับก่อนเสร็จแต่งหน้าต่อ
โอ้โห
ง่ายเลยทีนี้
ง่ายเลย
โอเค เผื่อไม่ใช่อะไรฮะ เผื่อจะได้งานแสดงเป็น live action โคนันของเขาบ้าง
อ๋อ
นะ จะได้มีงานเพิ่ม
live action เลย
ใช่ ทีนี้อยากจะถามหมอเคนอีกนิดนึงนะครับว่ามีเคสคนไข้ไหนไหมเข้ามาคลินิก เพื่ออยากจะทำ aesthetic ให้เหมือนกับตัวละครคอสเพย์จริงๆอะไรเงี้ย
หลังๆแล้วกันล่าสุด
ฮะ
<laughs> ไม่ได้เป็นคอสเพย์นะแต่เป็นตัวเขาเองในเวอร์ชั่น
ครับ
AI
อ่า
อ๋อหมายถึงไงฮะ
<laughs> ว้าวไหม
อยากกลายไปเป็น
ว้าว
คือ
เครื่องจักร
บางทีสมัยก่อนสมมติว่าเราทำหน้าเนี่ยเราจะไปเปิดรูปดาราที่ชอบอย่างเงี้ยไปทำเปิดรูปดาราเกาหลีแต่เดี๋ยว
อืม
อ่า
นี้เปิดรูปตัวเองที่เข้า Face App ปรับฮอลลีวูดอยากได้หน้าแบบนี้
อ๋อ
ฮอลลีวูดด้วย
อ๋อ มันคือใช้แอปเข้ามาคำนวณโครงหน้าที่จะเป็นไปได้ของตัวเอง แล้วก็ให้หมอดูต่อ
มันคือแอปแต่งหน้า
อ่า
มันคือแอปที่อินฟลูใช้แต่งหน้าแต่งรูปอะไร
ใช่
ครับ
กันซึ่งมันก็จะสัดส่วนโครงหน้ามันจะเป๊ะหลังๆคนไม่ได้อยากเป็นคนนู้นคนนี้แล้วอะอยากเป็นตัวเอง
ครับ
แต่เป็นตัวเองแบบในแอป
อ่า
แบบ AI
ซึ่งเราก็แก้ปัญหาให้เขา
ก็แก้ปัญหาให้เขาก็จะมีเรื่องมิติหน้าเรื่องเมคอัพก็สำคัญ
ตามสิ่ง โอ้โห ดังนั้นแปลว่าวันนี้เราพูดคุยกันได้ความรู้สาระเยอะแยะมากมายเลย แต่ตั้งเนี่ยอยากจะสรุปแบบนี้เผื่อเพื่อนๆทางบ้านเนาะจะได้ไปพร้อมๆกับเรา ไม่ว่าเราจะมาสายเป็น Content Creator Influencer หรือว่า Makeup Artist สุดท้ายครับ เส้นทางเนี้ยมันก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน มันก็ต้องมีการดูแลควบคู่ไปกับ
ใช่
aesthetic เหมือนกัน aesthetic ด้วย makeup ด้วยเพื่อไปถึงเส้นชัยหรือว่าเป้าหมายของเราให้เร็วขึ้นด้วยเนาะ สุดท้ายนี้ทั้งสองท่านครับต้องฝากอะไรสักอย่างแล้วฝากถึงคุณผู้ชมแล้วก็ฝากผลงานตัวเองด้วยนะครับเริ่มที่น้องตู่กันแล้วกัน
ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราสอนแต่งหน้าอยู่แล้วเนาะแต่ก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้นอกจากแต่งหน้าเราก็ทำหน้าด้วยควบคู่กันไปนะคะ ทุกอย่างมันก็เลยง่ายขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเพลงคุมเกมนะคะแล้วก็ช่องทางทุกช่องทางเลยนะคะชื่อ SOUNDTISS ไปดูกันได้สอนแต่งหน้านะคะทุกคน
เย้ครับพี่หมอเคนล่ะครับอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านแล้วก็ผลงานของตัวเอง
โอเคฝากน้องๆไว้แล้วกันนะว่าในยุคสมัยที่ทุกวันนี้คอนเทนต์อะไรมันเยอะเราจะแต่งเราจะเป็นอะไรก็ได้แต่สุดท้ายอย่าลืมเป็นตัวของตัวเองนะครับวันนี้ถ้าอยากจะก้าวเข้าไปในคลินิกให้ aesthetic เข้ามามีบทบาทในชีวิตฉีดได้แต่อย่าลืมว่าฉีดแล้วต้องให้เป็นตัวของตัวเองเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันได้ความเป็นธรรมชาติและยังเป็นตัวของตัวเองออกมา represent ความเป็นตัวเองออกมาและทุกคนจะจำเราได้นะครับ
สุดยอดครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาพูดคุยกันเหมือนเป็นของขวัญเนาะส่งถึงคุณผู้ชมแล้วก็ส่งมอบความห่วงใยในปีนี้เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่อีก12เดือน
มา
นะฮะที่จะต้องใช้ชีวิตผ่านไปปีหน้า
ไวมาก
นะครับใช่แต่ทุกอย่างมันไวมากเลยเนาะ
ไวมากเลยอ่ะ ปีนี้เหมือนหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนหนูนอนอย่างเดียวอ่ะ
ครบรอบฟิลเลอร์แล้ว12เดือนเติม
ว้าย
อ้าว
ได้แล้ว
ต้องเติมได้แล้วต้องเติมได้แล้ว
เติมแล้วค่ะ
ถ้านึกไม่ออกคามคลินิกนะครับ
ได้เลยค่ะ
<laughs>
เริ่ม
ก็จะเจอพี่หมอเคนเลย
ได้ครับยินดีครับ
ถูกต้อง โอเคครับดังนั้นวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมติคุณผู้ชมนะครับชอบเรื่องราวนะครับความสวยความงามความรู้อะไรแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe นะครับให้กับรายการนี้ด้วยนะครับขึ้นเตียงกับหมอ Presented by Teoxane นั่นเองนะครับสำหรับ EP หน้านะครับเราจะเป็นความรู้ความสนุกรูปแบบไหนยังไงก็ต้องติดตามวันนี้นะครับตังพี่หมอเคนน้องตู่ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย